ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับลูก
อยู่ท
NJ Homestay ครับ
ี่
ดูวิววิวสวยมาก
อันนี้ไปเล่นบนหลังคา
นู่น กล้องมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวลดแสงก่อน โอ้ยดูลดแสงดูอุ้ยวิวสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นตรงชั้น2นะระเบียง เราจะกินหมูกระทะกันตรงนี
เฮ้ยตั๊กแตนโบเปิดตัวกันได้แล้ว
้
จะจีบเนี่ยโทษตั๊กแตน
จากบนระเบียงนี้นะคะ เราจะลงไปดูข้างล่างกันห้องที่เราพักที่เรานอนนะคะ
จะถูกแล้วนี่
นี่ตรงนี้นะคะ มาถึงเราก็ถอดรองเท้าไว้เลย แล้วเราก็จะเจอโดม หันมาด้านขวาก่อนก็จะเจออ่างอาบน้ำตรงนั้น ว้าว นี่ อ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้ ด้านนอกจะเป็นวิวให้เรามองเห็น แล้ว ด้านในก็จะเป็นโดมตรงนี้นะคะ ขนของมากันแล้วนะครับ <laughs> จะพาไปดูห้องนอนเรา ห้องนอนเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เตียง 5 ฟุต มีพัดลมให้แต่กลางคืนน่าจะหนาวค่ะ นี่ เปิดผ้าม่าน
สามีหน้ามีนา
ว้าว นอนสบายเลยนะ ตอนนี้เราก็รอน้ำเต็มเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันนะคะ นอนดูวิวสวยๆตรงนั้นเลย ดูดูดู โอ้โห วิวสวยมาก
ได้แล้วนะเป็นซูเปอร์ฮีโร่
วิวสวยมาก เย็นหรือร้อนลูก
เย็นจีบ
<laughs> เตรียมตัวเล่นน้ำแล้วครับ เพื่อนๆ
จัดแต่อันเนี้ยเย็นจัด
เราจะปล่อยฟองกันแล้วครับ
แม่ เหลือจะสี
มีน้องหมาด้วย
จะถีบตกด้าวเลยอ่ะ
ตีฟอง โอ้ ตอนนี้ฟองขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำมีฟองกันครับ โอ้โห ฟินไปเลยครับ ฟินสุดๆไปเลยครับ ฟินไปเลยครับ สนุกไหมครับ
สนุก
โอ้โห
ว้าว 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 เย็นจังเลยโอ้ โคตรเย็นคิดที่พูดจะซายโย โย โย
อยู่คนเดียวฟินฟินเลยครับ ฟินมากๆ
ไม่มีหรอก
ฟินที่สุด นั่งดูวิวโห วิวดีมาก
ว้าวเราก็ไปซื้อขนมที่เซเว่นอีกกัน
ตอนนี้อยู่ที่ NJ Homestay นะคะ แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ อยู่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะตอนนี้ บรรยากาศข้างนอกฟินมาก อุ้ยหมอกเต็มเลยลูก เนี่ยดูหมอกดิ โอ้โห
ว้า ว
หมอกเยอะมากเลย เวลาบ่าย 3นะคะ
เหมือนตอนนี้กำลัง6 โมงเลยอ่ะ
6 โมงเหรอ เพิ่งบ่าย 3บรรยากาศดีดีมากเลยค่ะ ขอบคุณของขวัญนะ ตอนนี้อยู่ที่ NJ Homestay นะคะ แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ อยู่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะตอนนี้ บรรยากาศข้างนอกฟินมาก อุ้ยหมอกเต็มเลยลูก เนี่ยดูหมอกดิ โอ้โห
ว้า ว
หมอกเยอะมากเลย เวลาบ่าย 3นะคะ
เหมือนตอนนี้กำลัง6 โมงเลยอ่ะ
6 โมงเหรอ เพิ่งบ่าย 3บรรยากาศดีดีมากเลยค่ะ ขอบคุณของขวัญนะ ว้าว แม่จะเล่นด้วยนะ แม่ขอนั่งด้วย เที่ยวไหม แม่ขอนั่งด้วย ว้ายอุ้ยน้ำโคตรร้อน
น้ำผู้จิน
ว้ายร้อน เต็มไปหมดเลย นอนด้วย จุ๊บแม่หน่อย เย็นมากเลย โอ้ยลืมของนาฬิกา
กันน้ำไม่ใช่เหรอ
กันน้ำกันน้ำ วิวดีมากตรงนั้น
น้ำจะล้นละ
น้ำมันอุ่นเกินร้อนเกินนะแม่ว่า ปิดได้ ปิดได้
พอมีแม่นะ น้ำขึ้นมาเยอะ
น้ำขึ้นเลยใช่ไหม
แม่น้ำมันขึ้นได้ไงอ่ะ
ได้สิดูวิวข้างนอกกัน
แล้วน้ำมันจะลดอะไรยังไงไหม้
โอ
นี่นะครับของถ่ายให้แม่
ย นายหมอกถ่ายตรงๆอย่าเอียง มองเห็นหมอกไว้ดูหันไปทางซ้ายหน่อย โอ้โหหมอกเยอะเลยใช่ไหม
ไม่มีวันสิ้นสุดแบบ infinity เลย
Infinity หมอกเลยใช่ไหม โอ้วิวดีมากเย็นมาก ชอบมากเมื่อกี้ลูกเล่นตอนนี้แม่เล่นใช่ไหม
ใช่
หนูเปลี่ยนกันเล่น
พอแม่เล่นหมอกมันก็มาเลย
เฮ้ย
แม่โคตรโชคดี
โอเคพอก็ได้
หาพ่อก่อน
เอาไปหาพ่อข้างบนเหรอเดี๋ยวเจอกันครับ ด้านนอกนะคะเมื่อกี้เราเห็นภูเขาเป็นลูกเลยตอนนี้ภูเขาหายไปหมดแล้วค่ะ มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ นอนเล่นน้ำอยู่นะคะนอนเล่นน้ำอยู่แต่ก็ว่า หมอกก็ลอยมาปะทะหน้าเต็มๆเลย นู่น วิวดีบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ แนะนำให้มากันได้เลยนะคะที่ NJ Homestay ค่ะ อุ้ยบรรยากาศลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้ มีลมมานะคะ เวลาประมาณ5 โมงค่ะ5 โมงเย็นนะคะ ลมแรงมากตอนนี้แม่ก็ยังแช่น้ำอยู่ว่าเย็นสบายมากเลยแล้วน้ำก็อุ่น มากเลยค่ะ และคืนนี้เราจะนอนกันข้างในนี้นะคะบ้านโดมใช่ไหมครับลูก เข้าไปให้เพื่อนๆดูหน่อยเข้าไปข้างในหน่อยครับ เปิดประตูแล้วเข้าไปเลย ไม่ต้องออกไป เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องออกไป ไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นมากข้างนอกนี้เย็นโคตรโคตรโคตรเย็นเลยค่ะ ลมแรงลมดีมาก ว้ายเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันข้างใน เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันปะลูก โอ้โห และวิวข้างบนตอนที่เรามารอกินหมูกระทะนะคะ หมูกระทะจะมาตอน6 โมงเย็นเนาะ ตอนนี้5:50กว่าแล้วเดี๋ยวก็คงจะมา วิวดีบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นวิวเต็มเต็มตาเลยค่ะ 360 องศาเลยมั้งเนี่ย วิวสวยมาก ไม่ใช่300 180 มองไปโอ้โห และตอนนี้เขาก็ยกเตามาให้เราแล้ว
ใส่น้ำไปครึ่ง โคตรจืด
มันจืดเหรอ แม่ชงให้ <laughs> ระหว่างที่รอ บูลมแรงมาก ขอบคุณค่ะ ตั้งเตากินหมูกระทะมากระทุ
มหานคร
อุ้ยดูเลย ทำไมมันพุ่งอย่างนี้เนี่ย อ๋อ ด้านมันอยู่ อุ้ยไฟแรงมาก
เทให้หมดขวดเลยแม่
พอ
แม่ต้องทำแบบสาม
น่ากิน นี่ แล้วเราก็ซื้อเนื้อนะคะมาเติมด้วย เพราะว่าเรากินจุค่ะ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ฟินมาก แนะนำเพื่อนๆมากันเลยค่ะ
มากัน
และเราก็กินหมดภายในเวลา 40 นาทีค่ะ ตอนนี้ 6:42 ก็มืดแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก ดีสุดๆ โอ้โห แต่คนนี้ไม่ยอมกินหมูกระทะครับ กินอะไรครับ
ซูชิ
ซูชิเหรอ โอนิกิริ สามเหลี่ยมนี่เขาเรียกว่าโอนิกิริลูก ไส้ แซลมอนย่างเกลือ ยอดฮิตประจำบนดอยมาม่ากรอบ อร่อย และตอนนี้นะคะเป็นเวลา 1 ทุ่ม 40 นาที เรามาดูกันว่าเขาทำอะไรกันข้างใน จ๊ะเอ๋สวัสดีครับอ่ะเต้นเต้นโชว์ <laughs> ห้องก็จะเป็นห้องเตียง สองคนนอน <laughs> ครับ
เรียนของนิชา
นี่ ที่นี่ดีกว่าที่เราไปนอนเขาแล้วนะพ่อเนาะคราวก่อนนี่มันจะแบบมีลมมาปุ๊บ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 แต่อันนี้มันดีมากเลย มีหลังคาครอบอีกทีหนึ่ง นี่มันมีหลังคาด้านบนครอบนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านตรงนั้น ลมมันก็ไม่เข้ามาข้างในนี้ นอนสบายมากเลยค่ะ
Good morning ตอนเช้านะคะ จะมีทะเลหมอกให้ดูนิดนึงอยู่ตรงนู้น หน้าฝนได้แบบนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะคะ สวยมาก โอ้ฟูนิดหน่อยค่ะ ตรงนู้นมีเยอะเลย ตรงนู้นมีเยอะ ฝั่งนู้น ชมบรรยากาศทะเลหมอกไปด้วยกันค่ะ ได้แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มมากเลย เมื่อกี้ตอนนี้มันจะจางๆ ตอนนี้ขึ้นมาหนาแล้วค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย ว้าว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ว่าจะหนาขนาดไหน โอ้โห ด้านบนหมอกชัดมาก เวลา 7:45 นะคะ ของเช้าวันที่ 14 กันยา ทะเลหมอกหนาฟูมาก โอ้สวยสุดๆเลยค่ะ สวยมากๆ หนามาก สุดๆ เป็นไงบ้างครับ ประทับใจไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบมาก ดูทะเลหมอก เพิ่งตื่น โอ้หมอกตรงนี้เริ่มเคลื่อนตัวมาแล้ว ว้าว โอ้ด้านหลังทะเลหมอกเต็มไปหมดเลยครับ ด้านหลังเต็มไปหมดขาวๆนั่นคือทะเลหมอกนะครับ ด้านหลังขาวๆนั่นคือทะเลหมอกนะคะ พาไปดูทะเลหมอกกัน ขาวมากหนามาก มองแทบไม่เห็นเลย นู่นทะเลหมอกเยอะมาก เยอะสุดๆ ว้าว กับทะเลหมอกหนาๆนะคะ เมื่อกี้ฝั่งนี้เป็นดอยเต็มไปหมด ตอนนี้ไม่มีดอยแล้วทะเลหมอกเต็มเยอะมาก ทะเลหมอกหนาฟูมาก ดอยหายไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เทียบกับเหตุการณ์เมื่อกี้นะคะ ดอยหายไปหมดเลย มีแต่หมอกหนาๆฟูๆเต็มไปหมด ขนาดเราตื่นสายนะเนี่ย ตอนนี้เวลา 7:49 ผ่านไปแค่4 นาทีเอง หมอกขึ้น
เสียดายลืมเอา
ลืมเอาอะไรคะ
แก๊สกระป๋องมา <laughs> ที่ทำกาแฟตอน
<laughs> ข้าวเช้ามาส่งแล้วค่ะ
หมอกจัง
ว้าว ลงไปเอามือถือแล้วพี่เขาเปิดม่านให้ โอ้วิวสวยมาก ทะเลหมอกทั้งนั้นเลยค่ะ ข้างหลังน้องนะคะ เมื่อกี้เป็นดอยทั้งลูกเลย ตอนนี้ไม่เห็นดอยเลยลูก เห็นไหม ทะเลหมอกขึ้นเต็มข้างหลัง ฟินไหมลูก โอ้ ข้างหลังนะ พาไปดูข้างหลัง
แบบ infinity เลยอ่ะ
โอ้ เมื่อกี้ตรงนู้นก็เป็นดอยเต็มไปหมด ตอนนี้ไม่มีแล้ว ชีวิตเราฟินมากตอนนี้ ฟินสุด
ข้างบนตรงนั้นก็ไม่มีเห็นดอยอะไรเลย
ๆตอนนี้เรานั่งท่ามกลางหมอก หมอกลอยบนหัวเราเต็มเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็นอนเล่นเกมแบบสบายใจเลยนะครับ จะมีอะไรฟินไปกว่าการเล่นเกมท่ามกลางทะเลหมอก ว้าว อยากให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้มานอนด้วยกันนะลูกเนาะ เมนูเช้านี้นะคะ มีไข่ดาวขนมปังไส้กรอก
ข้าวผัด
ข้าวผัดข้าวต้ม แล้วก็ลองกองได้เยอะมากเลยลูก ลูกรีบๆกินนะครับ ฮัลโหล เอ้ยมีทักทาย อร่อยไหม
โอ้ข้างหลังแม่ยังสวย
ข้าวต้ม ท่ามกลาง
ข้างหลังแม่โคตรสวย
บอก นี่ข้าวต้ม ร้อนๆหน้าสดเพิ่งตื่น <laughs>
น้อย
Perfect.
ฟินกันสองคน ตอนนี้เวลา 8:14 นะคะ หมอกก็เริ่มหายไปแล้ว จากที่หนาๆฟุ้งๆเมื่อกี้ก็มีให้เห็นบางเบา ส่วนด้านขวาเมื่อกี้หมอกเต็มตอนนี้ก็หายไปแล้วค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าฟินมากๆเลยค่ะ ก็ข้างล่างนี่เป็นหมู่บ้าน
ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพมหานคร
และเช้านี้เราก็มาเล่นน้ำต่อกันได้เลยครับ วันนี้เปิดฝักบัวใหญ่กัน น้ำก็ไหลลงมา
พอเปิดอันนี้น้ำมันออกช้าอันนี้น้ำจะเต็มแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไม่เต็มหรอกแต่ไวมาก เนี่ยเก่งไหม
เก่งมาก เล่นน้ำท่ามกลางบรรยากาศ ฟินสุดๆอยู่คนเดียวเลยนะ น้ำอุ่นไหมครับลูก อุ่นมาก เวลา 9:07 ก็ยังมีหมอกอยู่นะคะ เจ้าหมาน้อยข้างๆห้องก็เสียงดังเลย หมาน้อยข้างห้องเสียงดังเลย เล่นน้ำแบบฟินๆเลยครับ โอ้ย
นี่เลยนะนี่
<laughs> น่าเกลียด น่าเกลียด เราจะถ่ายเยอะๆเลยตอนนี้ทำไมมันครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยเนาะ ขนาดตอนนี้เวลา 9:10 นะเนี่ย
ในจีก็รีบๆตกดีจะได้ไม่อยากกลับบ้าน เราจะมาลอยน้ำกันครับ เขาเรียกว่าจบแล้ว
<laughs> พบกับหมอกอีกทีใน 10:20 นะคะ ตอนนี้หมอกเยอะมากเยอะกว่าตอนเช้าอีก เต็มไปหมดเลย
ดูทรงนู้นด้วย
โอ้โห ไปดูด้านหลังบ้านพักกัน เต็มเยอะเลย ดู หมอกไหล ว้าว สวยงาม เนี่ยเต็มเต็มเลยหมอก ชุ่มฉ่ำ บรรยากาศนี้หาที่บ้านเราไม่ได้นะลูก ต้องมาดูที่นี่ที่เดียว
บ้านเราก็เคยมี
มีเหรอ
ตอนเช้าไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่
ทำอะไร
ทุ่งนาตรงนั้น
ครับ แต่ที่นี่ฟินกว่าเยอะ และตอนนี้เวลา 10:30 นะคะ หมอกยังหนาชัดเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว เพราะเราต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงเนาะ งั้นสวัสดีเพื่อนๆก่อนลูก บ๊ายบาย และสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีครับ
โอ้สวยจุง
บอกลากันด้วยบรรยากาศหมอกหนาๆไว้มีโอกาสจะกลับมาเที่ยวใหม่นะคะ
พ่อเก็บของไหม แม่แปรงฟันยัง
ตอนนี้ดอยสุเทพกำลังฝนตก
มันกันสั่นได้ดีมาก เจอกับฉัน
อยากจะส่งอันนี้ไปโรงเรียนนะที่มัน
อร่อย
ให้